ดินไม่มีความอุดมสมบูรณ์เลยเป็นป่าไปไผ่ป่าต้นหญ้าคา
ปาก ครับ
ถ้ามันจะรวยได้ไงคนอยู่ที่อย่างนั้น
ที่ดินไม่อุดม
เออไม่อุดมสวนยางก็ไม่มีมากมายอะไรสวนยางก็เป็นป่าไปอย่างนั้นนะมีเล็กๆน้อยๆแต่ที่รวยขึ้นมาได้เนี่ยมารวยสมัยคุณสุเทพ
อืมครับ
เริ่มต้นก็ไป รับจ้าง โค่นไม้ เขื่อนเชี่ยวหลานก็จะสร้างเขื่อน
อ๋อสร้างเกิดเชื่อหลังนะ
ก็ประมาณสักสามสิบล้านหกสิบล้าน ไม่รู้อ่ะ
ครับ
ปรากฏว่าเจ๊งนะงวดนั้น
จริงอ่ะ
<laughs> เจ๊งครับ
สร้างเกิดเชื่อหลัง
อ่า
อืมนะ
แล้วหลังจากนั้นก็มา ไม่รู้ว่าพอได้เป็นรัฐมนตรีคมนาคม
โอ้โหก็ไม่รู้นะขนาดขนาดอะไรนะซาเล้งผมเรียกนะ
น่ะ
โสพลซาเล้งไม่มีอะไรเลยพอเป็นรัฐมนตรีคมนาคมนี่เอาไปเก็บไว้บ้าน <laughs> ประหลัดอื้อเลย นี่นี่คืออำนาจทางการเมืองนะผู้ชม
นี่นะ
พอมีอำนาจไม่มีมีตำแหน่งหน้าที่ทางการเมือง อะไรต่างๆมันก็เข้ามา นี่ฮะมันก็เลยไม่รู้จะจะจะว่ายท่าไหน ตอนนี้ เอส เอส เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มเข้ามานี่ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
ไม่เป็นไร ผมรู้แล้วถึงไม่มาก็รู้ว่า
อ่าครับผมนะ
รายการเจ้าประจำมาต้องมาอยู่แล้ว
ครับผมนะก็นั่งคุยคุยกันไปนะเพราะว่าตอนนี้นี่ มันแปลกอาจารย์
อืม
พอหลังวันที่ยี่สิบหก พอส่งน้องเข้าคุกได้นะหมายถึงว่า ไอ้พิธีกรรมนี้ไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันดูมันซาๆดูไม่เป็นกระบวนอาจารย์ แล้วมัน มันจะสนุกตรงไหน <laughs> ข่าวความจริงก็จะไม่มีหน้ากากขาวก็จะเลิกแล้วมันจะไปตีกับใครนะ
มันไม่เลิกหรอกป่าความจริงไม่เลิกหรอก
นะ มันไม่ต่างมันจังหวัดไม่ไปละ
ไม่ไป
ครับไม่ไปแต่อยู่ในวนเวียนอยู่ประเทศปริมณฑลนี่แหละ
มัน
หาเรื่องกวนไปเรื่อยๆ
มันไปไม่ได้ไปชาวบ้านไล่
ก็ก็นั่นนะฮะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง แล้วตอนนี้นี่ไอ้ขบวนการของพวกเขาเนี่ยอาจารย์ผมดูจาก เอ ซี เอ นี่นะตอนนี้
อืม
เขาเล่นหยาบไปทุกวันทุกวันทุกวัน
สติ
คือใช้สติสตางค์หมดแล้วอะ
สติแตกแล้วมันไม่มีปัญญาผมบอกมันหลายครั้งแล้วว่าไม่มีปัญญายังหาปัญญาไม่พบ
อืม
ยังไม่รู้เลยว่าจุดตายรัฐบาลอยู่ตรงไหน มันจะหาอย่างไง มันเคยค้นแต่จุดตายของผู้ชายพอนายกผู้หญิงมามันหาไม่พบเลย
อ่า ไม่เจอ
เออ
แล้วนี่กำลังหาเรื่องอาจารย์
เออ
นายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกกระทรวงกลาโหมไม่ได้เพราะว่าไม่ผ่านการเกณฑ์ทหาร
มา ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารไม่เป็นไรแต่ผู้ชายหนีทหารเนี่ยน่าเกลียด
นี่
ใช่ไหม
ไม่ทราบ
ผู้หญิงไม่ผ่านเกณฑ์ทหารเป็นผู้หญิงแท้นะครับถ้าผู้หญิงไปบังเกิด
อ่าครับใช่ อืม
เกณฑ์ทหารน่ะเป็นทอม
ครับ
ถ้าผู้ชายหนีทหารน่ะเป็นตุ๊ด
โอ้ตุ๊ดก็ยังไปเกณฑ์ทหารเลยอาจารย์ไปรายงานตัว
นะเออตุ๊ดเนี่ยเกณฑ์ทหาร
นะแล้วก็อ่าคือยังมีศักดิ์ศรีมากกว่าละ
นะมีอันนี้ก็จัดเป็นนั้นก็ไม่ได้
นะครับ นะและที่สำคัญอาจารย์เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยนะของอภิสิทธิ์ที่หนีทหารเนี่ยส่งไปตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
อืม
นานแล้วครับ เงียบ
มันก็ มันก็ตัดสินไม่ได้ความจริงตัดสินได้แล้วว่า
ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้คือมันรู้ข่าวมาบ้างแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินเลยเงียบไป
ยังไง ใครอภิสิทธิ์อ่ะ
เออ
อืมคงไม่ไม่ไม่ ไม่แน่เหมือนกันนะ
เออแล้วมันจะไปได้ไงถ้าอยู่รู้แล้วว่ากูจะตัดสินเนี่ย
อืม
จะถูกตัดสินได้หมดสภาพสสแล้วจะไปไปผ่าความความจริงตรงไหนแล้ว
อ๋อ คงคงล็อบบี้มั้งบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งประกาศ นะฮะ
เออ
รอเพราะว่า สมัยนี้เหลือสองปีอาจารย์ ถ้าประกาศตอนนี้ก็หลุดเลยนะฮะหลุดจากการเป็นสสเลยนะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วที่สำคัญที่เขากลัวที่สุดผมรู้นะฮะ
อืม
เขากลัวเรื่องไม่มีรถกันกระสุนนั่งอาจารย์
ใช่นั่น อ่า
อย่างวันนี้เขาไปเขาเขามีมีพวกพวกผมเขาเจอเจอวิสิตไปที่โรงแรม
อืม
นะโรงแรมเอ่อจำชื่อไม่ได้ละ เขาเห็นไปไปเสวนาอะไรก็ไม่รู้ละ แล้วเสร็จแล้วรีบปิดฟิล์มดำทั้งคันเลยนะไม่ยอมพูดไม่ยอมจาใครออกมามุดออกมาเลย คือไปแบบไพรเวทวันนี้ เขาเลยมีความรู้สึกเออเขากลัวคือคือชีวิตอย่างอภิสิทธิ์ผม ผมไม่แน่ใจมันก็เขาเล่นการเมืองวันนี้นะฮะ
อืม
ถึงวันนี้เขาเล่นไปเพื่ออะไรจ้ะ คนอย่างเงี้ย เขาอยู่ไปเพื่ออะไร
แม่เขาอยู่ไม่ได้นะ อยู่ไม่ได้
ก็ก็ ก็เขาอยู่ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเขาทำไมต้องตู้ทู่ซีอยู่นะคุบ มันมันมันทู่ซีอยู่อาจารย์
ก็อายุเขายังไม่มากถ้าคนอายุมากมันไม่น่าไม่ควรจะอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเป็นผมผมไม่อยู่นะ ผมฆ่าคนตายอย่างนั้นผมไม่อยู่
ฮะ ใช่ฮะ
ทำให้คนตายเป็นร้อยอ่ะผมไม่อยู่แล้วเพราะว่า ไม่รู้อยู่ทำไมไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีอะไรแล้ว
มันไม่เหลืออะไรแล้วอะ คืออย่างน้อยเขามองตัวเขาเองเนี่ยมันก็ต้องเห็นเงาคน
เห็นเห็นครับเห็นเห็นแน่นอน
เห็นเงาคนที่เขาฆ่าไปแย่ๆนะคืออย่างนั้นมันเป็นจิตสำนึกอันนี้ผมผมเข้าใจหมายถึงผมอธิบายเรื่องของมนุษย์เนี่ยทางจิตวิทยาแล้วกัน
เห็น อืมนั่นเห็น
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคืออย่างน้อยเนี่ยเขาได้อ่านคำสั่งว่าอนุมัติให้ทหารใช้กระสุนจริงยิงได้เนี่ย แน่นอนนะฮะพอใช้กระสุนจริงยิง การบาดเจ็บล้มตายต้องเกิด ชัดเจนนะอาจารย์และที่สำคัญนะปีห้าสองใช้ปีห้าสามเอาอีก คือคนคนนี้เข้ามานี่เพื่อฆ่าอย่างเดียวนี่ไม่รู้อาจารย์ ไม่รู้ว่ายังไงแล้วเสร็จแล้วพอมาวันนี้เนี่ย เขายัง ต้องเรียกว่าทู่ซีหรือตะบี้ตะบันนั่งอยู่ในตำแหน่งสสเป็นผู้นำฝ่ายค้าน จะไปไหนก็ไม่ไปจะเอาอะไรก็ไม่เอานี่ผมไม่รู้ละ นะฮะ
คือสิ่งที่ว่าอภิสิทธิ์ ยังปกป้องคุ้มหัวอภิสิทธิ์อยู่วันนี้นะครับ คือผลจากการมอมเมา ของพวกอำมาตย์ศักดินาแหละ
ครับ
ที่มอมเมาว่าเห็นว่า ระบอบประชาธิปไตยและนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยนี่เป็นคนเลวทรามต่ำช้า
ครับ
ควรแก่การเข่นฆ่า ถ้าถ้าคนไทยไม่เชื่อ ที่พวกนั้นมอมเมาไม่ตกเป็นเหยื่อของการมอมเมาของคนพวกนี้นะของพวกอำมาตย์ศักดินานะ
ครับ
อภิสิทธิ์ฆ่าคนเป็นร้อยนะ
อืมใช่
อยู่ไม่ได้ไม่ว่าในประเทศไหนเขาไม่ให้อยู่แล้ว
ครับ
แต่คนไทยให้อยู่เพราะคนไทยเชื่อในคำมอมเมาเหล่านั้น
อืม
เนี่ยจึงคุ้มหัวอภิสิทธิ์อยู่ทุกวันนี้แล้ว
แล้วทุกวันนี้เขายังเขายังพยายามที่จะ มอมเมาต่อว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมาถูกต้องแล้ว
ไม่ไม่มีถูกไม่ที่ไหน
นะนี่คือเขาพยายามจะทำอย่างนั้นฮะ
ถ้า ถ้าใครก็แล้วแต่ว่าอภิสิทธิ์ถูกต้องนะคนนี้ไม่ควรอยู่ในโลกนี้นะ
อืม
เพราะคนทั้งโลกนะฆ่าคนเนี่ยผิด
อ่า
ไปถามที่ประเทศไหนแล้วแต่ไปถามมนุษย์อยู่ตรงไหน
ครับ
ผิดหมด ไม่มีใครถูกหรอกฆ่าคนอื่นนะ แล้วทำไมหมอถูก
ก็ก็เขาก็บอกว่าเขาถูก เขาทำตามกฎหมายแล้วจากนั้นตอนนี้พยายามพยายามผลักไปให้ว่าทหารทำเกิน ทำเกินคำสั่ง เขาไม่ได้สั่งให้ทหารไปฆ่าประชาชนเขาว่าอย่างนี้ คือทิศทางเขาออกมานี่มัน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 ค่อนข้างชัดแล้วอาจารย์ว่าเขาจะไปลูกนี้ลูกนี้ก็ล่อนยังไงเนี่ยมันไล่ทันหมดแล้วตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์นะ ไม่รู้จะว่ายังไง
ทหารไม่กล้าฆ่าหรอกถ้าคนไม่ใช้ฆ่า
อืม แต่ก็เนี่ยนะฮะ มันก็เลยไม่รู้จะว่ายังไงนะผมผมพูดคำนี้บ่อยๆนี่เพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆว่าทำไมเขาถึงต้องอยู่ต่อ แล้วผมก็เชื่อนะนี่เป็นความเชื่อในบริสุทธิ์ใจผมนะอาจารย์
อืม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 
คนอย่างนายสุเทพกับอภิสิทธิ์เนี่ย ไม่ติดคุกหรอก ตายก่อน
เออเชื่องั้นดีแล้ว
ผมเชื่อว่าเขาตายก่อนทั้งคู่
ไม่ใช่ว่าตายแก่นะ
ไม่แก่ตายไม่ใช่แก่ตาย อยู่ไม่ครบนะฮะวีซ่าขาดก่อน ผมเชื่อผมอย่างนั้นนะฮะเพราะเพราะว่า คุณเล่นอะไรก็ไม่เล่นไปเล่นกับ เล่นกับประชาชน
อืม
แล้วก็ไม่เคยนะฮะไม่เคยมี ผู้ปกครองประเทศไหนรัฐไหนที่ฆ่าประชาชนแล้วอยู่ได้
อืมอยู่ไม่ได้เมืองไทยก็อยู่ไม่ได้นะที่ผ่านมา
นะอยู่ไม่ได้นะฮะ นี่ผมกำลังดูชะตาชีวิตของ อาลอาซาดถึงนะฮะ ที่ผู้นำซีเรียเนี่ยว่าจะลงเอยท่าไหนเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าเรือ เรือบรรทุกที่จะรับครอบครัวไปของนี่ไว้บนเรือเรียบร้อยแล้ว รอจังหวะเท่านั้นเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ ประชาชนได้อาวุธ รุกเข้ามาใกล้เมืองหลวงจบวันนั้นนะอาจารย์ นะแล้วถึงตรงนี้ผมก็ไม่อยากที่จะให้ประเทศไทยเกิดอย่างนี้อยากจะให้ไปลักษณะแบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
อ่า
วิธีการอย่างหนึ่งนะผมดูของรัฐของเกาหลีใต้อาจารย์
อืม
เกาหลีใต้ก็คือการตรวจสอบ
อืม
มีกระบวนการตรวจสอบอย่างที่เราคิดจะตั้งนี่นะ
อืม
ตรวจสอบนักการเมืองบ้างข้าราชการบ้างทุจริตคอร์รัปชัน เกาหลีใต้ถ้าจำได้ในประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตรวจสอบแล้วก็เดินขบวนเรื่องทุจริตนี่เพียบเลยอาจารย์
อืม
จนแบบโอ้โหอะไรครับเกาหลีใต้มันวุ่นวายจัง <laughs> มันคือเขารู้สึกนี้นะอาจารย์นะตอนปีสี่สองนะ แต่พอเสร็จหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรครบถ้วนหมดทุกอย่างนะ เขาไปเร็วเลย ทุกคนเข้าใจกติกาทุกอย่าง
มัน
เดินหน้าเลยนะอาจารย์
นี่ผมจะบอกคุณเกษตรสักอย่าง
ครับ ฮะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ฮะ
คนเราต้องมีความซื่อสัตย์
อืมครับผม
ไอ้คนที่ไม่มีความซื่อสัตย์เนี่ยพอเจอคนที่อ่อนแอกว่าคนที่ ด้อยโอกาสมากกว่าตัวเองก็ขูดรีดเอารัดเอาเปรียบเขา
อืม ครับ
ในสังคมที่ซื่อสัตย์ไม่ว่าคุณจะเป็นระดับไหนต่อให้เป็นพระมหาฮ่องเต้ลงมาจนถึงไงขอทาน
ครับ
คุณก็ปฏิบัติกับเขาด้วยความซื่อสัตย์เหมือนเดิม
อืมครับผม
เนี่ยตรงนี้สำคัญ
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับ รายการผ่าแหลกวันนี้อาจจะกระท่อนกระแท่นเพราะว่า เอส เอส ไม่ขึ้นนะฮะอย่างหงุดหงิดพรุ่งนี้ไม่เป็นอย่างนี้แน่นอนแต่วันนี้ขอราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ค้นพบความมหัศจรรย์เติมเต็มความสวยและสุขภาพดีกับสุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุปรียา คืนความสาวชะลอความแก่ด้วยสารสกัดสมุนไพรนานาชนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุปรียา ผลิตภัณฑ์ที่นานาชาติยอมรับกับผลลัพธ์ที่แตกต่าง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สอง แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง สอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุดยอดภูมิปัญญาไทยค่ะในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาของทุกๆวันนะคะจะพบกับดิฉันวรรณิภาเจรนัยค่ะเราจะมาพูดคุยกันในช่วงของการป้องป่วยสู้โรคค่ะดูซิว่าการดูแลสุขภาพร่างกายเบื้องต้นง่ายๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทานอาหารการออกกำลังกายหรือว่าเป็นข้อชี้แนะต่างๆที่น่าสนใจจากประสบการณ์ของท่านผู้รู้ที่นั่งอยู่ข้างๆตรงนี้ค่ะคุณป้านันทนาไพทองค่ะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เห็นหน้าเมื่อไหร่ที่คุณป้าอยู่เมื่อนั้น ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งโกรธกันนะแหมเห็นหน้าเมื่อไหร่และพูดแบบเป็นๆอย่างนี้